เลี้ยวขวา
นี่เหรอ
เออ
วิวสวยฟ้าใสนี่เหรอ
เออ
ทำไมมันไม่มีป้ายบอกวะ
ไม่รู้อ่ะ มันลัด
มึงไปไหนเนี่ย
เอ้าก็นี่ไง
ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร
ก็นี่ไง มันก็ซอกแซกไปผาเก็บตะวันอุทยานแห่งชาติ
เฮ้ย ทำไมไม่มีป้ายบอกวะ แล้วทำไมไม่ไปถนนหลัก
ตำรวจให้กูมาจนมุม
เออ ทำไมไม่ไปถนนหลักอะ
เรามาที่ไหนเนี่ย โอ้ สองร้อยเก้าสิบเมตรเลี้ยวซ้าย เออ ถ้าไปต่อมันก็คงจะเป็นอุโมงค์ อีกสี่กิโล ไม่ไหวละ
โอ้
อ้อมไป ไหวไหมเนี่ย
ได้อยู่
โอ้ย
ได้อยู่ไปแบบไอ้นี่เอา
นี่นี่ นี่คือ
สองร้อยเมตร เลี้ยวขวา
สองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ณขณะนี้ก็คือหลงไหม
หลง
ขณะนี้ก็คือหลงนะคะ
หลงทาง
จี พีเอส ชัดเจนอะ มาดูริมข้างๆ เป็นบ่ออะไรก็ไม่รู้ อยู่ในป่านะคะเนี่ย จี พี เอส พามา มันใช่เหรอวะ ได้เหรอวะ เอามาดูทางนี่ ดูครับ มันใช่เหรอพี่ โอ้ยวัน บอกแล้วว่ามัน มันไม่น่าจะใช่นะ เอาตรงๆว่าไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะคะตอนนี้
หลง
หลง
จี พี เอส มันไม่อัปเดตด้วย
เป็นกำโอ้ย มันเหมือนจะทะลุก็จะดูก่อน
ก็พยายามจะออกถนนใหญ่อะตอนเนี้ย
อืม
ครับ เดี๋ยวจะเสียค่า เข้านะครับ
ขาดตรงไหนเลย
ครับผม
เจ็ดสิบบาทสองคน
โอเค
คนละยี่สิบสองคนสี่สิบค่ารถสามสิบเจ็ดสิบบาทครับ
มีค่าใช้จ่าย โอเค
ทั้งหมดเจ็ดสิบบาทเนาะ
ทั้งหมดเจ็ดสิบบาท
ครับผมเจ็ดสิบบาทก่อน
โอเคครับ
เดี๋ยวคุณพี่ไปจ่ายค่ากางเต็นท์ตรงนู้น
อ๋อได้ครับผมได้ครับผม
อันนี้ค่าเข้าก่อน
ได้ครับ ครับ จ่ายค่าผ่านเข้าแล้วก็มาจุดลงทะเบียนกลางเต็นท์
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนึงนะของรองเท้าก่อน
อันนี้ชำระค่าทางเข้าหรือยังคะ ชำระเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้นะคะขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะ ว่าเรามีกฎระเบียบเนาะก็คือห้ามประกอบอาหาร ในบริเวณพื้นที่กางเต็นท์ไม่ทราบว่ามีมาไหมคะ มีเนาะ ได้ค่ะคือต้มน้ำแล้วเทใส่นะคะ ทีนี้เราจะห้ามอีกข้อหนึ่งนะคะ ห้ามเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนาะห้ามดื่มนะคะ แล้วก็ห้ามนำเข้าไม่ทราบว่ามีมาไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้เจ้าหน้าที่
โอ้เข้มงวดมากครับมีตรวจค้นด้วยเนาะ
อยู่นี่แหละค่ะเดี๋ยวเอา
อ่า
ชวนพี่ผู้ชายนะคะ
โห กว่าจะมาถึงครับมาถึงแล้วนะ ทีนี้ ดูด้านหลังเลยฮะ ผมไปหลงป่ามา <laughs>
ข้างบนก็มีเจ้าหน้าที่
แน่นอนจริง จี พี เอส พาหลงป่าครับกว่าจะมาถึง
โอ้โหแบบ
เดี๋ยวเราลองเปิดดูเดี๋ยวเราไม่เดี๋ยวเราลงไปก็เดี๋ยว
หนูแบบว่า
ใช่ครับจี พี เอส ทำไม จี พี เอส มันพาไปทางนั้นก็ไม่รู้
ไม่ทราบค่ะ
เรา
ใช่
มันพาพี่มาทางลัดมันบอกทางนั้นจะถึงเร็วกว่า
มีคนบ่นไหม ใช่ มีมีคนบ่นไหมครับ
มีค่ะมีค่ะ
บ่นค่ะทุกคนเลยค่ะเกือบทุกรายที่
โอ้โห
โอ้ย
ว่าจับ จี พี เอส มา
รถเราจะรอดไหมรอดไหม
โหจะรอดหรือเปล่าไม่รู้
มีรถตู้หลงเข้าไปใน
ดูดิสภาพอะ
<laughs>
ปกติถนนแบบนี้มาถึงนี่เลย
เพราะว่าตอนนี้ค่ะเราเมื่อวานน่าจะมีตำรวจนะคะไปคอยบริการ
โอ้
อ๋อ
เขาแจ้งว่าหลงไปทางนั้นนะคะ
หลงไปทางนั้นเยอะมาก
แต่ทีเนี้ยตอนนี้เรากำลังสอบสอบถามอะค่ะเพราะว่าเราอยากเอาป้ายไปติดว่าห้าม
ใช่
ครับครับ
เข้าไปตรงนั้น
ตอนนั้นเรามองให้ทำไมมันไม่มีป้ายอุทยาน เข้าไปเสร็จแล้วทำไมมันเล็กลงเล็กลงแล้วก็
ใช่ครับ
ถ้ามีรถก็สวนเลนไม่ได้
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีค่ะ
สอบถามเบื้องต้นก็คือ จี พี เอส มีปัญหานะครับตรงนั้นอ่า จี พี เอส มันจะเหมือนจะตัดทางลัดให้เรานะทางลัดให้เข้าสู่อุทยานทับลานให้ให้เร็วที่สุดอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วพอเข้าไปแล้วนะฮะเส้นทางตรงนั้นมันไปต่อไม่ได้นะครับมันไม่มีทางไป ไม่มีทางไปนะครับบอกให้เลี้ยวซ้ายจังหวะที่เลี้ยวซ้ายตรงนั้นเป็นป่าอย่างเดียวเลยครับไม่มีทางไปนะครับก็ถ้าตรงไปอีกทีนึงก็จะเป็นทางที่มันลึกเข้าไปอีกซึ่งมันก็ไม่ใช่ ทางไปอุทยานนะครับต้องเลี้ยวกลับอย่างเดียวฮะก็วกกลับมาเลี้ยวกลับอย่างเดียวแล้วก็ขึ้นถนนใหญ่ให้ได้ครับปิด จี พี เอส เลยนะครับเดี๋ยวมันจะพามั่วไปอีกขึ้นถนนใหญ่ให้ได้แล้วพอออกมาถนนใหญ่ครับโอ้โหโล่งเลยฮะก็เส้นทางมันเส้นทางมันตรงเข้าสู่อุทยานเลยนะครับ ต้องรีบนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะ อ่าจะตะวันจะตกดินแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บตะวันไม่ทัน <laughs> นะครับโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะด้วยนะครับนักท่องเที่ยวเยอะนะครับอ่าเพื่อนๆร่วมกางเต็นท์ค่อนข้างเยอะเลยวันนี้ไม่รู้ว่าจะเก็บตะวันทันหรือเปล่า
ฉุกละหุกมากเลย
เอาเข้าที่ได้ โอ้ เกือบ
ก็เหนื่อย
เกือบไม่ทัน
เออ
เกือบได้กินข้าวลิงในป่า <laughs>
เรื่องของเรื่อง คนที่มากลางคืนเนี่ยแล้วเข้าไปอ่ะ แกบอกเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆว่ากูกลับดีกว่า หันหัวกลับถ้าเป็นเราเราก็กลับนี่มันเป็นกลางวัน
โอ้โหเป็นเราเราจะกลับตั้งแต่กลางวันก็จะเก็บจะกลับแล้วแต่ว่าดูแล้วมันมันเหมือนมันมันมีทางไปได้ไงเราก็เลยดันไป
อืม เออ รถเรามันเป็นยังไงบ้างอ้วนโทรมเลย
ก็ไม่เท่าไหร่รถมันได้อยู่มันทางที่มันไปอ่ะรถมันสามารถไปได้แต่ว่ามันก็กันดารแหละมันก็ทุลักทุเลแหละมันเป็นเลนเดียว
เออไม่เข้าใจเลย
เลนเดียวเลยแล้วก็ไม่มีใครเลย
ไม่เข้าใจเลยคนหลงลงไปเยอะมากเลยจังทำไมมันปักหมุดมันเข้าตรงไหนแกบอกเขาบอกว่าภูแพรวภูแพรวอะไรนี่แหละ แพรวภู
มันต้องแก้ไขแล้วอย่างเจ้าหน้าที่อะต้องแก้ไขแล้ว
แกบอกว่าต้องเดี๋ยวเออ บูดหมดแล้วมั้ง อืม
อ่ะเอาเยอะของมึงแหละ
อ้วนที่ชาร์จอยู่ไหน
แรงไปไหมเนี่ย แค่นี้ก็พอมั้ง แค่นี้ก็เดือดจะเริ่มเตะจนน้ำจะไม่เหลือแล้วนะ เปลี่ยนผ้าชมพูไหม
มันก็อินดี้แต่ มันขี่มอเตอร์ไซค์ ไอ้หมอนั่นแต่ถนนมันที่มันถ่ายมันถ่ายไปแป๊บเดียวแต่มันก็ขรุขระ
ขรุขระมันอยู่ที่เดียว
อืม
ใช่ไหมล่ะหลุม มันทางไม่ค่อยดี ก็ในเมื่อทางมัน ลาดยางมาตลอด จะขึ้นมันจะมีที่ไหน
เขาก็เลยไม่ซีเรียสนะเขาเป็นมอเตอร์ไซค์
เขาพูดให้มาแล้วถ่ายกล้องกล้องกล้องยังถ่ายไม่ได้
เต็งจะกินไหมอ่ะ
อืมกำลังดีนะเนี่ย
แพงคน
ก็ยังดี ยังได้อยู่
คนเราที่ยังตะเหลืองไม่อยู่ตาตามต้องเป็นโรคอะไร ยังบ่ได้ น้องว่า คนมัน หกสิบล้านคนบ่มีหยังแบบนี้เยอะแยะ คนที่เขา คนดราม่าบ่อย เดี๋ยวเพิ่งกินน้ำมันหนาว ถือมาก่อน เดี๋ยวเอา อืม อืมกินเข้าไป มีซุปเห็ด มีซุปข้าวโพดมีซุปเห็ด กินง่ายๆฉัน อ่ะลองดู ซุปเห็ดมีความเป็นอาหาร เป็นไงแซ่บทั้งสอง งามคน เราไม่กินแม่ไม่แบ่งกินเลย
อืมแค่นี้ก็พอแล้ว
หาสั่งซื้อในร้านก็ได้นะ ในอันนี้ก็ ตอนนี้เริ่ม แห้งยัง มันตกหมดแล้ว
ปล่อยให้มันแห้งไป
โอ้ตัวนี้ยังมีอยู่นิดนึง
มาเก็บไอ้นี่ดีกว่าไหม
ฮะ
เก็บของตัวเองนี่ดีกว่าไหม
เอ๊ะถนนหมายเลขหกถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นถนนอะไรสักอย่างมันคู่ขนานกันกับ อย่างเงี้ย ดูดิ กินน้ำ
คลิปนี้เราออกเดินทางตั้งแต่ ประมาณแปดโมง แปดโมงเช้า
แปดโมงห้าอ่าแปดโมงห้าสิบ
แปดโมงอ่าเก้าโมงตีไว้เก้าโมงนะครับเรามาถึงอุทยานแห่งชาติทับลานที่นี่
เกือบสี่โมง
เกือบสี่โมง
สี่โมงกว่าๆประมาณนั้น
อ้าว สรุปเกือบสี่โมงแล้วสี่โมงกว่า
<laughs> จำไม่ได้แต่รู้ว่าตั้งสี่โมงอ่ะ
สี่โมงประมาณสี่โมงนะครับสี่โมงก็อ่าพอขึ้นมาถึงยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ จัดแจงกางเต็นท์กางอะไรเสร็จเรียบร้อย ก็ทันพอดี สำหรับ ตะวัน
มาชมตะวัน
ตกดินนะครับใช่ตะวันตกดินเพียงแต่ว่า
ตกดิน
ช่วงช่วงเวลาที่ตะวันตกดิน คนเยอะมาก คนค่อนข้างเยอะนะครับนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะมากหนาตามากๆเพียงแต่ว่า ได้ภาพ
ได้เก็บภาพค่อนข้างน้อย
นิดนึง <laughs> นะแอบแอบไปเก็บภาพนิดนึงเพราะว่านักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นที่เข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นเทศกาล
อืม
เทศกาลแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออุทยานแห่งชาติทับลานอ่ะมันเป็นทางผ่านของทางฝั่ง ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคอีสานเนี่ย ลงกลับเข้าสู่กรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นทางผ่าน
อืม
คนที่มาพักค้างอ้างแรมก็ส่วนใหญ่ก็ อยู่ในระหว่างการเดินทางกลับกลับกรุงเทพนั่นแหละนะครับก็เลยนักท่องเที่ยวค่อนข้างหนาตาแล้วค่อนข้างเยอะนะครับทริปนี้เป็นทริปสั้นๆผมไม่ไม่ไม่มีรีวิวอะไรมากนะไม่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะรีวิวอะไรมากมายแต่ว่า มันเป็นทริปทางผ่านนั่นแหละ เป็นทริปสั้นๆ แล้วก็เราเสียหลักตั้งแต่แรก ตั้งแต่เริ่มต้นจากการเดินทางนะฮะ รถติดมากๆต้องบอกงั้น รถติดแล้วก็กว่าจะมาถึงกว่าจะทำอะไรนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เอาตรงๆนะฮะ เห็นไหมเสื้อผ้าชุดเดิมเนี่ยผม ผมยังไม่ได้อาบน้ำ <laughs> คือมันไม่มีเวลาอะไรเลย มาถึงปุ๊บผมก็เหนื่อยจากการเดินทางมาถึงปุ๊บก็กางเต็นท์แล้วก็นอนเลยครับ เหนื่อยมากนะครับ ทริปนี้เป็นอะไรที่เหนื่อย แล้วก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้ภาพอะไรมากมายนะครับ อ่า อีกอย่างหนึ่งเออ ลืม การเดินทางมา จี พี อาร์ เอส ครับ ตื่นเต้นมากครั้งแรกหลงทาง
อืม
หลงทางใช่ไหม
อืมหลงทาง
โอ้โห จี พี เอส จี พี เอส ทำให้
เสียเวลาอีก
เสียเวลาไปอีกนะครับ นึกว่าจะมาไม่ทันซะแล้ว เพราะว่าหลงทาง แล้วไม่ใช่หลงธรรมดาครับ คือ
ลงเข้าไปใน
คือหลงแบบงงอ่ะ
ที่ไหน
เออ ไอเรา ไอเราสายป่าอยู่แล้ว เราไม่ ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าพอมา พอมาเจอของจริงเข้าไปอ่ะ มันประมาณว่า มันประหม่า คือมัน มันหลงแบบมันงงอ่ะ
กลัว
มันงงว่า อ่า ทิศทางตรงไหนแล้วอะไรยังไง แต่ว่าทางที่เราหลงอ่ะ เดี๋ยวผมจะตัดภาพให้ดูทางที่เราหลงอ่ะ มันเป็นทางแค่แคบๆนะฮะ รถเดิน เดินรถได้ทางเดียวนี่แหละ ทางแบบทางชาวบ้านเลยแคบๆนะครับ แต่ว่ามันเป็นเทือกสวนไร่นา เพราะฉะนั้น อ่า มันก็ยังคงรู้สึกว่ามันยังมีคนอยู่อาศัยอยู่อะไรประมาณนี้ฮะ เข้าป่ามันป่ามันสำปะหลังป่าอะไรไปนะครับ แล้วก็จะมี อ่า บ้านเรือนอยู่ประปราย แต่เท่าที่เห็นก็คือ คือครั้งแรกที่เลี้ยวเข้ามาไม่ ไม่มีป้ายของอุทยานเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับ
อยู่ดีๆก็พาเข้ามา
อยู่ดีๆก็พาเข้ามา แล้วก็พาเข้าไป แล้วก็สิ้นสุดอยู่ตรงนั้น
ไม่มี
ไม่มีทางออก
ไม่มีทางเป็นทางตัน
ไม่มีทางเลี้ยว
อืม ต้องถอยอ่ะ
จี พี เอส บอก จี พี เอส บอกให้เลี้ยวซ้าย
แต่มันมีแต่ป่า
แต่ตรงนั้นมันมีแต่ป่า มันไม่มีทางเลี้ยว ก็ โอ้โห ผมปวดหัวเลยผมนึกว่า
ขวัญเสียอยู่นิดนึง
G- ผมนึกว่า จี พี เอส มันเหมือน error หรือว่า อ่า อ่า การอัปเดต
สัญญาณเน็ตไม่ดี
สัญญาณอะไรอย่างเงี้ย ผมนึกว่ามันเป็นอย่างนั้น แต่ ก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยถอยกลับนะฮะ ถอยกลับไปตั้งหลักใหม่ ก็ อ่ากำหนดทิศทางว่าเรามาจากทางฝั่งนี้ ก็พยายามออกถนนใหญ่ให้ได้อะไรประมาณนี้ก็เลย ตัดลัดเลาะทะลุออกถนนใหญ่ ก็พอถึงถนนใหญ่ก็โล่งเลยครับ เพราะว่า จี พี เอส มันก็ยิงตรงมา
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไหม
ถนนเส้นเดียวครับ ถนนเส้นเดียวมันก็มาถึงเนี่ยประมาณ
ครึ่งชั่วโมงได้ไหมที่หลงอยู่นะนะ
อ่าผมวนอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงอะ <laughs> เพราะว่า รถก็ไม่ใช่รถแบบ ยกสูงหรือว่าเพียบพร้อมอะไรมากมาย
เก่งค่ะ
มันเป็นรถเก๋งธรรมดาเพียงแต่ว่าโอเคแหละนะครับ มันก็ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต่ำเกินไป ไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับ แล้วก็ขี่ประคองออกมานะครับ แต่เท่าที่รู้ก็คือ เส้นทางแบบนั้นอ่ะ รถผมมันก็ไม่เหมาะที่จะเข้าไปอยู่แล้วอ่ะ แต่เราก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะใช่แหละ เพราะว่า จี พี เอส มันพามาไง เราก็เลยไม่ได้กังวลอะไรมากมาย แต่พอลึกเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันเริ่มที่จะแบบ
วิวเหมือนกันนะ
มันเริ่มไม่ใช่ละ มันเริ่มไม่ใช่อะ เรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่เพียงแต่ว่าอ่ารอบสุดท้ายก็คือบอกว่าเลี้ยวซ้าย Nope. พอเลี้ยวซ้ายเท่านั้นแหละมันเป็นป่าเลยแล้วจะเลี้ยวไปไหนโอ้โหเท่านั้นแหละรู้เลยว่าหลงฮะก็เลยต้องวกกลับนะฮะมันโอ้โหเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก นะโอ้ อ่ะก็ครบถ้วนสมบูรณ์เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาฝากไว้อย่างหนึ่ง อุทยานที่นี่กฎระเบียบเข้มมากขอบอก
เอ้า ลืมบอก อ่าอุทยานแห่งชาติทับลาน
ทับลาน
นะครับ กฎระเบียบ เป๊ะผมต้องบอกว่ากฎระเบียบเป๊ะนะครับสำหรับสายที่สายบันเทิงหรือว่าสาย
ไม่ไม่เหมาะ <laughs> แต่สายบันเทิง
อ่า ใช่สายบันเทิงนี่ไม่เหมาะโดยโดยด้วยประการทั้งปวงนะครับคือเสพธรรมชาติก็คือเสพธรรมชาติจริงๆแล้วก็ตอนที่เราเข้ามาเนี่ยตอนที่เข้ามาที่ด่านเนี่ยนะครับ
มีการตรวจ
มีการตรวจอย่างเข้มงวดนะครับ
แอลกอฮอล์
อ่าตรวจรถด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยครับ <laughs> ก็คือเขาตรวจรถด้วยนะครับก็คือเปิดประตูให้ดูเปิดน้ำแข็งเปิดอะไรให้ดูนะครับก็อัปเดตณปัจจุบันนะครับก็คืออ่าพบเจออะไรก็อ่าพูดไปตามความจริงนะครับแล้วอีกอย่างก็คือมันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องเสียหายอะไรเพราะว่าทางอุทยานเขา
มีกฎระเบียบชัดเจนน่ะ
เขามีกฎระเบียบที่มันชัดเจนแล้วก็เขาเขาเรียกว่าเป็นการรักษากฎระเบียบที่ค่อนข้างเป๊ะที่นี่นะครับที่นี่แล้วอ่าทั้งเรื่องแอลกอฮอล์แล้วก็เรื่องการส่งเสียงดังนะครับการใช้เสียงเปิดเพลงนะฮะอ่า
ใช้เสียง อย่าเปิดเพลงไม่ได้
อย่าพยายามเปิดเพลงเพราะว่า
รบกวนเต็นท์ข้างๆเขา
อืม เขาจะเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยจะฟิกมากแล้วก็จะเดินมาบอกเลยว่าห้ามเปิดเพลง
ฟิกมาก
อ่ะไปก็ครบถ้วนสมบูรณ์ก็คงไปตามเนี่ยเพราะว่าวันนี้มันทริปนี้มันมันเสียหลัก
โอเค อือฮึ
หลายอย่างนะครับผมก็เก็บภาพได้น้อยแล้วก็ข้อมูลอาจจะน้อยนะครับเพราะว่า มัวแต่หลงป่าอยู่ <laughs> ก็แค่นี้แหละนะครับ